ร้องเรณูนครวิทยานุกูลนะคะเอากุหลาบแดงนะกุหลาบแดง กุหลาบแดงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของชาวเมืองเรณูนครนะคะโอเคพร้อมนะคะขอเสียงปรบมือให้กับนักร้องรูปหล่อของเราเลยค่ะเชิญค่ะ ท่านไหนที่อยากจะร่วมสนุกสนานก็เรียนเชิญได้เลยนะคะทุกท่านคะวันนี้ ลูกๆของเรานะคะมามอบความสุขให้กับทุกท่านถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะคะวันนี้ก็ร่วมสนุกสนานกันกับน้องๆนะคะจะคุณครูและกับคณะคุณครูจากเรณูนครวิทยานุกูลนะคะวันนี้มามอบความสุขเนาะโอเคพร้อมแล้วนะคะ มาทำไมน้องๆนะเร็วๆลุกๆน้องๆมาไปโค้งแขกผู้เกียรติรำด้วยหน่อยเร็วๆ ลาไปเชิญชาวต่างชาตินะลูกนะเป้าหมายนะ
กุหลาบแดง กำลัง บานที่อายส่ง ละมอบให้แม่ชมย
ไปเลยลูก
งดำรงความ รักไว้ไรลาบัดหาเจ้า
คุณนายคะเอาไปเยอะๆหน่อยไปโค้งแขกผู้เกียรติลำหน่อย
พี่ขอฝากให้เจ้า
โค้งท่านรองผู้ว่านี่ก็ได้ลูกข้างหน้านี่นะคือเป้าหมายของพวกเราเลยนะคะนี่
พี่ขอฝากให้เจ้า ฝากเมื่อบัดยามไกล
ท่านรองคะขออนุญาตนะคะช่วยเรณูนครทำมาหากินนะคะวันนี้
เดินอะไร นานวนให้ส่งคืนอย่ารอ
มาเร็วๆไปเลยลูกนะไปโค้งท่านรองเลยลูกไปเชิญค่ะ
สา
I would like to invite all foreigner
จวดจัดขึ้นเอานักดนตรี
to join, all the tourists to join dancing together. เฮ้ย เฮ้ย นักเรียนนักท่องเที่ยวคนไหนลูกด้านหน้าด้านหลังไปเลย ใครมารำด้วยก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะคะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ด้านหลังลูกด้านหลัง
ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ
เฮ้ย
จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันคงผ่อนคลาย ไกลวันที่14 กุมภานังจำน้องเจอชายผู้ถือดอกไม้มาให้ซื้อนังคิดเบิ่งครั้งเฮานั่งคุยกันคุยเอาห่วงบนตักอนังพิงอิงล่างนั่งจำได้หรือว่าลืมแล้วนอสาธุเด้อคือพ่อวันนั้นแม่ใครหัวใจที่มอบแต่นางกุหลาบสีแดงรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบ ยดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดจะล้นเมื่อใดจะพ้นก็จันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงเออนี่
ใครออกมารับด้วยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อโอ้ยวันนี้ทั้งแม่อ้อช่วยกันทำมาหากินนะคะ
ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ให้สิ้นความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันไหนเขาฟังเจ้าจง
โอ้ยนักดนตรีมันมาก
ขึ้นมาบ้านเฮือนสันบอนเก่าเขาเป็นหน้าเจ้าให้ขึ้นเยาอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนังให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนังขันเจ้ามังเมืองช่างให้ส่งขึ้นเด้อน้องให้ส่งขึ้นเด้อนางน้องเออ ต่อด้วยจดหมายสามซอง
อีกหนึ่งบทเพลงนะคะทุกท่านคะ สุขภาพดีหาซื้อไม่ได้นะคะต้องทำเองนะคะ วันนี้ท่านไหนออกมารำนี่แข็งแรงมากเลยนะคะ อายุยืนอีก10 ปี
จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไว้อนงจากชายบ้านติดป่าดงคนจนพี่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองควรครางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจเอวบางพี่ดังคนหมดหนทางวิงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ
โอชินโอชิน ไปโค้งพี่เสื้อแดงมาหน่อยนะ นั่นน่ะมุมนั้นน่ะ เชิญเชิญพี่เสื้อแดงเชิญเชิญโอชินโอชินไปโค้งพี่เขาหน่อยนะไปลูกไป เฮ้ยเอาเฮ้ย เห็นพี่เพิ่น ลำอยู่ตั้งนาน
เจ้าบ่มองทางไหนแน่
เรียน
เจ้าออกไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายงานดีของสังสัมบ่อยากมองละคันแม่นชอบกะย้อนฉีกมันเลยดังพวก
ทั้งกลุ่มเลยก็ได้นะคะเรียนเชิญค่ะ
ดังพวกฉีกมันเลยดังพวกไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะ ไม่สะดวกไม่บังคับตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยปม เอวกลมไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนด้วยความภาคเพียรรักนางล้นใจหนึ่งเดือนนั่งเขียนหนึ่งใบหากใดแน่ สามซอง
ป้าสุดยอดเลยนะคะ คุณแม่เสื้อลายนี่แข็งแรงจริงๆนะคะนี่ ลำก็สวยนะคะ โอ้ย ท่านสุทธิการนะคะวงศ์สถิตจิรกุลก็ให้เกียรตินะคะ มารำกับน้องๆนะคะรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครพนมรำสวยมากนะคะวันนี้ โอ้ยอดเยี่ยมนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะวันนี้ที่ได้มาร่วมสนุกสนานกับน้องๆจากทางเรณูนครวิทยานุกูลนะคะ